ถือว่าเป็นวันสำคัญอย่างยิ่งสำหรับเราชาวพุทธ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะที่เราเป็นพุทธบุตร เราต้องมีความรู้ มีความเข้าใจ ในเรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ครบรอบเวียนมาบรรจบ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ถ้าปีไหนมีอธิกมาสแปดสองหน ก็จะเลื่อนไปเป็นเดือน 7 ในทุกๆ ปี โดยเฉพาะรูปที่มาบวชใหม่ มีความคุ้นๆ ในวันสำคัญเรียกว่าวันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชาตามที่เราได้ศึกษามา ตามที่เราได้เรียน ตามที่เราได้รู้จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ จากคนที่เป็นนักปราชญ์ พูดให้เราฟังเสมอว่า วันวิสาขบูชา เป็นวันคล้ายวันประสูติ วันตรัสรู้ วันปรินิพพาน ซึ่ง 3 วันเวียนมาบรรจบครบ เป็นอัศจรรย์ซึ่งเป็นวันเดียวกัน ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 หรือว่าเดือน 7 อันนี้ก็ถือว่าเป็นสาระสำคัญที่เราในฐานะที่เป็นพุทธบุตรที่ได้บวชในทางพระพุทธศาสนา ตั้งแต่เมื่อวานเราได้ประพฤติปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการทำวัตรสวดมนต์ เจริญพระพุทธมนต์ นั่งสมาธิเจริญจิตภาวนา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ถือว่าเราได้มาบวชไม่เสียเปล่า เรามาบวชเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา โดยการปฏิบัติบูชา ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านยกย่อง หรือว่าท่านตรัสว่าการบูชาในพระพุทธศาสนา มีอยู่สองประการ ก็คืออามิสบูชา การบูชาด้วยการ ถวายสิ่งของไม่ว่าจะเป็นข้าวน้ำ หรือธูปเทียนดอกไม้ สิ่งที่เป็นวัตถุ เรียกว่าเป็นอามิส เหมือนที่ญาติโยมมาทำบุญตักบาตร ถวายภัตตาหาร อาหารหวานคาว ดอกไม้ธูปเทียน มาร่วมกันทำบุญตักบาตร เมื่อเช้า วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โยมก็เตรียมอามิสบูชา คือสิ่งของต่างๆ นี่เรียกว่าเป็นอามิส และการบูชาประเภทที่สองก็คือการปฏิบัติบูชา เป็นการน้อมนำเอาหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา เหมือนเราได้มาบวช ได้มาประพฤติปฏิบัติ ไม่ใช่ว่าเราจะกราบไหว้ด้วยธูปเทียนอย่างเดียว แต่เราได้ประพฤติปฏิบัติโดยการศึกษาหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ว่าจะเป็นเจริญศีล สมาธิ ปัญญา ทั้งไตรสิกขาทั้งหมดเพื่อให้มีในตัวของเรา ตามวัยตามหน้าที่ของเราที่เราได้มาบวช นอกจากนี้ เรายังได้ประพฤติปฏิบัติเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาด้วย ตั้งแต่เมื่อวานที่หลวงพ่อได้บอกพวกเราว่า เราได้ประพฤติปฏิบัตินั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาตามหลักทางพระพุทธศาสนา เพื่อเราได้กำหนดรู้โดยเฉพาะการฝึกตัวของเราเนี่ย ก็ถือว่าเป็นความยอดยิ่งอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเราเด็กๆ เราเป็นต้นกล้าศาสนทายาท เรามาเรียนรู้การปฏิบัติ โดยเฉพาะการนั่ง ใช้เวลา 5 นาทีบ้าง 10 นาทีบ้าง 30 นาทีบ้าง โดยกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก กำหนดเป็นอานาปานสติ เพื่อให้เราได้รู้ตัวของเราเอง กำหนดรู้ใจของเราเองตามที่ท่านอาจารย์ได้ฝึก หลวงพ่อได้ฝึกไป เพราะนั้นถือว่าเราได้ปฏิบัติบูชา น้อมนำสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปประพฤติปฏิบัติ แล้วหลักสำคัญอย่างยิ่ง หลักสำคัญ หลักหัวข้อคุณธรรมที่เราพึงได้ในวันวิสาขบูชา ก็คือหนึ่ง หลักของความกตัญญู หลักของความกตัญญู กตเวที เรารำลึกนึกถึงคุณงามความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรามาน้อมนำกาย วาจาและก็ใจของเรา มาประพฤติปฏิบัติเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เพราะวันนี้เป็นวันของพระพุทธ เป็นวันของพระพุทธเจ้า เพราะพระองค์ประสูติ พระองค์รู้ธรรม และพระองค์ปรินิพพาน นี่เรารู้โดยหลักที่เราได้เรียนมา เรามาน้อมนำจิต น้อมนำกาย น้อมนำวาจา น้อมนำใจเรา ตั้งแต่มีการสวดมนต์ ตั้งแต่มีการห่มดองครองผ้า จนถึงการสวดมนต์โดยใช้เปล่งวาจาด้วยความเคารพ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกของพวกเรานี่แหละ เราได้ทำทั้งสองวาระและก็ใจเรา ถ้าใจเราไม่มีจิตใจเป็นหนึ่งเดียว เราก็ไม่สามารถที่จะมานั่งตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นทุกรูป เราได้น้อมนำกายวาจาใจของเราเพื่อให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศล ให้เกิดเป็นความกตัญญู ซึ่งถือว่าหลักข้อนี้เป็นสำคัญที่สุดว่าเราได้กตัญญูต่อพระพุทธศาสนา ได้รำลึกนึกถึงคุณงามความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านได้ตรัสรู้ธรรมแล้วประกาศศาสนา มาให้เราได้เรียนรู้ตาม ประพฤติปฏิบัติตาม เพราะฉะนั้นเราประพฤติปฏิบัติวันนี้ถือว่าเรามีความกตัญญูอย่างยิ่ง และหลักข้อที่สอง เราได้รู้ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือพระองค์ได้ตรัสรู้อริยสัจสี่ พระองค์ได้ตรัสรู้ทุกข์ อะไรคือทุกข์ ทุกข์ก็คือความไม่สบายกายไม่สบายใจนะ เณรยูโรยูฟ่า ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ ความทุกข์ร้อนเดือดร้อนใจ การพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจ นี่ก็ถือว่าทุกข์หมด นี่ก็คือเรารู้ทุกข์ รู้สมุทัย รู้เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ ว่าทุกข์เกิดจากอะไรนะลูกเณร ทุกข์เกิดจากความอยากทั้งสามประการ เกิดจากความใคร่ กามตัณหา เกิดจากความอยากได้นู่นได้นี่ เรียกว่าภวตัณหา และวิภวตัณหาก็คือความไม่อยากได้นู่นได้นี่ ไม่เป็นนู่นเป็นนี่ ก็ถือว่าเป็นทุกข์เช่นกัน เพราะฉะนั้นเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์มีอยู่สามประการ เรียกว่าตัณหาสาม กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ที่เราได้เรียนมาในหลักนักธรรมชั้นตรีพุทธประวัติเลย และนอกจากนี้รู้วิธีการแห่งการดับทุกข์ เรียกว่านิโรธ และมรรค คือหนทางที่จะทำให้เกิดความดับทุกข์ที่เราสวดไปเมื่อกี้ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ว่าตั้งแต่สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมากัมมันโต สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ นี่แหละก็คือมรรคมีองค์แปด เห็นชอบ ดำริชอบ ตั้งใจชอบ ตั้งสติชอบ ตั้งใจชอบ หมดทุกอย่างนะ ทั้งแปดประการ ถ้าเราประพฤติปฏิบัติ ก็ถือว่าเราได้พ้นทุกข์นะครับ อริยมรรค นั้นเราได้มาเรียนรู้ รู้ว่าอริยสัจสี่เป็นของจริงที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้ แล้วเราประพฤติปฏิบัติตามหลักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และจะทำให้เราได้พ้นทุกข์ นี่ก็คือหลักความสำคัญข้อที่สอง และหลักสำคัญข้อที่สาม ในปรินิพพานสูตร ก็คือก่อนที่พระองค์จะปรินิพพาน พระองค์ได้ยกหัวข้อธรรมครั้งสุดท้ายขึ้นแสดงว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอจงยังประโยชน์ที่เป็นประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท ก็แสดงให้เห็นได้ว่า พระพุทธเจ้าทรงตรัสปัจฉิมโอวาทเรื่องของความไม่ประมาท เราทำอะไรก็แล้วแต่ เรายึดหลักความไม่ประมาท เหมือนที่เราดำเนินชีวิตนี่แหละ ถึงแม้ว่าเราเป็นเด็ก เราก็ยังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า แต่ถ้าเรามีสติในการประคับประคองในการประพฤติปฏิบัติ ก็จะทำให้เรานั้นอยู่รอดปลอดภัยนะ มีสติเราเป็นเด็กนักเรียน เราก็ตั้งใจเรียน มีสติเราก็นั่งอยู่ เห็นไหม เรานั่งอยู่ มีสติไหม ถ้าเรามีสติ เราก็ไม่จับนู่นจับนี่ เราก็นั่งนิ่ง เหมือนกับลูกเณรเบส เหมือนกับลูกเณรไอดิน เหมือนกับหลายๆ เณรที่นั่งอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่ถ้าไม่มีสติปุ๊บ อาจจะเหมือนเณรอ้วนเลย ขาดสตินั่งก็ไม่เรียบร้อย นั้นสติจะเป็นเครื่องคุ้มครองเรา ให้เราไม่ ถึงแก่สิ่งที่อาจจะเป็นปฏิปักษ์ อย่างเช่นอาจจะคนขี่มอเตอร์ไซค์ ถ้าไม่มีสติ เราได้มาร่วมกันรำลึกนึกถึงคุณงามความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีความกตัญญูเป็นหลัก รู้ธรรมอริยสัจสี่ของจริงที่พระองค์พึงตรัสรู้ และประพฤติตนอยู่ในความไม่ประมาท นี่คือหลักของการประพฤติปฏิบัติในวันวิสาขบูชาที่จะนำเราไปสู่ความดีความงาม เหมือน ณ วันนี้ ก็ขออนุโมทนากับลูกเณรทุกรูปที่เราได้ประพฤติปฏิบัติตั้งแต่เมื่อวานจนถึง ณ เพลาวันนี้ ทำให้เรามีคุณธรรมอย่างหนึ่งก็คือความอดทน ก็ขอให้ลูกเณรทุกรูปจงเป็นบุคคลที่มีความอดทนอย่างยิ่ง เหมือนสุภาษิตที่ว่า อดทนเป็นเครื่องหมายของผู้ชาย อดทนเป็นเครื่องหมายของคนดี อดทนเป็นเครื่องหมายที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ขอให้ลูกเณรทุกรูปจงเจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไป เจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความสุข มีความเจริญทุกรูปทุกนามเทอญ